Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องถึงความสำคัญของ Basic Obedience นะครับ Basic Obedience เนี่ยทำให้น้องหมานะครับเชื่อเจ้าของนะครับแล้วก็รู้จักภาษากลางนะครับ เช่นชิดนั่งหมอบคอยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาต่อยอดจาก Basic Obedience โดยวิธี Positive นะครับคำว่า Positive ก็คือน้องหมานะครับยังทำตามคำสั่งแต่ว่ามี eye contact มีการมองกล้ามองเจ้าของนะครับ จะต่างกัน negative นิดนึงก็คือ negative นะครับน้องหมาจะไม่กล้ามองเจ้าของเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคือต่อไปนี้ครับ เรามาดูนะครับว่าเวลาที่น้องหมาครับรู้จักว่าคอยแล้ว แล้วเราอยากฝึกท่าพิเศษให้เขาครับนะครับ ฟังให้ดีนะครับ 1. น้องหมามีใจให้เจ้าของกล้ามองมี eye contact มีความสนใจ อย่างที่ 2 น้องหมารู้คำสั่งภาษากลางครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้นะครับผมจะเอาให้ดูนะครับว่าซากุระนะครับฝึก blow นะครับโดยที่เวลาเขาทำท่าได้แล้วครับผมจะสั่งให้เขาคอยนะครับแล้วผมจะใช้ clicker ในการให้ขนมเพราะฉะนั้นคือต่อไปนี้นะครับเขาจะรู้แล้วว่านี่คือท่า blow แล้วเขาจะคอยอยู่อย่างนั้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เจ้าของนะครับจะนำปรับไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมสกุระกับการฝึกท่า blow หรือคำนับพร้อมกันครับ blow คอย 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 คอย
Must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?